เอาตังค์ที่แจก ไปซื้อวัคซีนดีๆดีกว่า
คงต้องแย่มาก แย่ถึงแย่สุดๆเลยแหละ ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ก็เราไม่มีรายได้เข้ามาเอาตังค์ที่ไหนจ่ายลูกน้อง
อยู่อยู่ไม่ได้แน่ๆ
ก็คือคนก็ไม่ออกมา คนเขาก็กลัวกัน
จากเป็นเจ้าของธุรกิจเองต้องไปขับแก๊ปเพื่อหารายได้เสริม เพราะถ้ามันไม่ไม่ได้จากตอนนี้ชั่วโมงนี้นะ ถ้าไม่ได้จากแก๊ปร้านแดกไปเถอะก็ตาย
ค่าใช้จ่ายลูกน้องก็สองคนก็ต้องจ่ายวันละหกร้อยบาท ค่าเช่า เดือนละหมื่น วัคซีนตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ทุกคนหรือเปล่า เพราะอย่างที่มีข่าวออกมาก็คือว่าฉีดไปแล้วเสียชีวิตก็มี ตอนนี้ก็อยากให้รัฐบาลปรับปรุงใหม่ แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้พี่คิดว่ามันมันจะเปลี่ยนได้ไหม แย่สุด แย่แย่สุดๆจะของก็เหลือมันก็ขายได้ไม่มาก รายจ่ายนี่เยอะมาก เยอะถึงเยอะมากเท่าตัวด้วยซ้ำรายรับมันน้อย
ดูดิเปิดร้านมามันก็ขายของไม่ได้ก็ดูลูกค้าดิแต่ละวันแต่ละวันอย่างนี้มันก็เหนื่อยเหนื่อยนะค่าส่งค่าส่งค่าเช่าเขาไม่ได้เขาก็ไม่ได้ลดให้อะนะค่าเช่ามันก็เดินเหมือนเดิมปกติ เออสูงสุดหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ย <laughs> ทุกวันนี้ไม่อยากจะพูดสามพันแล้วแต่บางวันอย่างเงี้ย ขายสามพันได้อะไรลูกน้องกี่คนกี่ชีวิตเออตอนนี้พี่ก็เครียดเครียดแต่พี่ก็ต้องทำต้องทำเพราะอะไรต้องทำเพราะว่าเราต้องประคองตัวไปอย่างเงี้ยถ้าไม่ทำก็ยิ่งไม่ได้มันก็ยิ่งแย่อย่างเงี้ย เศรษฐกิจมันแย่ทุกวันนี้จะให้ต้องแย่ไปถึงไหนอ่ะจะให้รออีกนานเท่าไหร่หาพระพิจารณ์โอชา <laughs> ร้านเปิดปกติทุกร้านอยู่แล้วสายไหมเขาก็สู้ทนฝ่าฟันให้มัน หลุดพ้นโควิดไปแล้วนะที่ช่วยกันไปสู้ๆกันไปค่ะพี่น้องชาวสายไหมทุกคนสู้ๆค่ะ
ขายของมาขายของอยู่ตลาดนี้มาเป็นระยะเวลาสามปี ก็ตลาดนี้เป็นตลาดกลางคืน มีดนตรีสดไม่มีลูกค้านั่ง พวกพ่อค้าแม่ค้าก็ขาดรายได้จากตรงนี้ไปจากที่เคยขายกันได้ณทุกวันนี้ก็แทบจะไม่มีรายได้เลย ขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องมาค่ะ
อยากฉีดนะคะ ทุกคนก็อยากฉีดคำว่าฉีดวัคซีนเนี่ยมันดีแต่ในดีในที่นี้หมายถึงว่ามันต้องมีวัคซีนที่มีคุณภาพที่ตอนนี้รัฐบาลใช้อยู่เนี่ย องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็ยังไม่รับรองเลย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันมันไม่ใช่คิดว่าคำว่าวัคซีนไม่ใช่ว่าวัคซีนอะไรก็ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณคุณชอบแจกเงินเนี่ยเอาเงินที่แจกเนี่ย มาซื้อวัคซีนดีๆ ให้กับประชาชนใช้
เลยมันแทบจะไม่ได้อะไรเลยทุกวันเนี้ย <laughs> ก็ได้กินใช้ไปวันๆก็อยากให้โควิดหมดไปไวๆอะค่ะ ถ้ามันคือมันไม่มีโควิดทุกอย่างมันก็จะกลับมา มาเหมือนเดิม
เรื่องยอดขายกระทบมากกระทบมากเลยค่ะ จากตอนนี้เหลือไม่ถึงครึ่ง จากยอดขายเหลือวันละ สองสามร้อย หักนู่นหักนี่ แล้วก็ไม่พอใช้อยู่ดีค่ะ น่าจะเอาเงินตรงนี้ไปให้ลูกไปให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันดีกว่านี้
สู้อย่างเดียว
ก็อยากให้สู้อย่างเดียวค่ะแม้จะไม่มีทางสู้ก็ต้องสู้อย่างเดียวเพื่อความอยู่รอดเพื่อปากเพื่อท้อง
วอนรัฐบาลให้ช่วยหน่อย ไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนโอ้โห
อ่า มันอยู่ไม่ได้แล้วพี่ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ โอ้ยยอดก็ตกครับแต่ก่อนขายดีวันละสี่ห้าพันเดี๋ยวนี้เหลือละสองสามพันแล้วครับ ค่าตลาดก็แพง ค่าเช่าค่าบ้านค่ารถ